สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง TAROT PIMPAS 19 นะ และคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ดังนั้นให้ทุกคนนั้นดูคลิปเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะอุ้มดูดวงความรักนั้นก็จะมีของคนโสดนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ทั้งหมด 3 สถานะ คุณสามารถกรอดูใน part ของคุณก็ได้ หรือว่าคุณจะดูทางคลิปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่กำลังโสดอยู่นะตอนนี้มาดูไพ่คุณดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เท่าที่อุ้มมองไพ่ขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยจะนิยามว่าอะไรดีนะคะ ความรักของคนโสดนั้น เป็นความรักที่บางคนนะเลือกที่จะ เดินออกมาดีกว่าจากความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าหัวใจของตัวคุณเองนั้นมีค่ามากกว่านั้นนะคะ คุณพฤษภเนาะดังนั้นน่ะเรื่องราวหรืออะไรบางอย่างที่คุณได้เจออะค่ะคุณพฤษภมันเป็นเรื่องที่ มันเสียใจนะ มันเสียใจมากๆไพ่5ถ้วย มีทั้งความเสียใจ มีทั้งความผิดหวังนะคะ ให้อภัยแล้วก็ยังผิดหวังกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่อะค่ะคุณพฤษภเนาะ ซึ่งตัวคุณเองอะเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้ให้อภัยใครง่ายๆเลยนะ คุณเองนั้นเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้มากๆเลยเนาะ แล้วจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าให้อภัยหลายครั้งมาก หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องอะไรหรืออะไรแบบไหนก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่า มันไม่ดีขึ้นเลยนะ บางคนมีความรู้สึกน้อยใจมาก บางคนจะมีปัญหาเรื่องการให้ความสำคัญนะคะทุกคนนะ การให้ความสำคัญแล้วก็การที่ดูแลกันที่เป็นความรักอะไรกันมากกว่านี้อะค่ะคุณพฤษภเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งมันดูละเลยกันเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้างั้นเราต้องถอยหลังมาหาใครสักคนนึง หรืออยู่กับตัวเองดีกว่าไหม อยู่กับอะไรบางอย่างที่รักเราจริงๆอะค่ะคุณ นะ เป็นประมาณนี้หรือเปล่าคะ แต่ว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณพฤษภคุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องกลัวเลย ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยยิ่งขึ้นในตำแหน่งพื้นกลางดวงชะตาตรงนี้ค่ะคุณ ไม่ว่าคุณจะอะไรยังไงแบบไหนพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะ ในช่วงจังหวะนี้คุณจะเป็นช่วงจังหวะที่ดี ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือโชคหรือเขาเรียกอะไรนะ มีคนยื่นเหรียญมาให้อะมีคนยื่นสิ่งดีๆมาให้อย่างไม่ได้คาดฝันนะคะ แล้วก็มากับไพ่อัศวินถือเหรียญ ดังนั้นแปลว่าคุณมีโอกาสมีโชคในเรื่องของความรัก มีโอกาสที่ได้เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วเท่าที่อุ้มมองอ่ะไม่ใช่คนไกลขนาดนั้น อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ คุณพฤษภนะ แล้วเขาคนนี้กำลังด้อมๆมองๆคุณอยู่นะ มาดูกันนะคะว่าแล้วยังไงต่อคะคุณไพ่สำหรับคนโสดนั้นนะคะ เป็นไพ่6เหรียญนะเขาบอกว่าไม่ต้องดูคนไกลหรืออะไรแบบนั้นเลยอะค่ะคุณให้คุณมองคนไกลๆนะคะ แล้วก็ต้องถามใจตัวคุณเองด้วยว่าคุณพร้อมไหมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมนั้นคุณก็ go on ไปได้เลยเนาะเพราะว่าอะไรก็ตามที่ผ่านมาค่ะคุณมัน ไพ่คุณน่ะขึ้นหนักมากๆเหนื่อยมากๆเลยนะคะ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าพร้อมก็ลองดูนะสำหรับคนที่ชอบคุณอยู่นะปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเนาะอย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันกับคุณนะคะ อย่างเช่นคุณพฤษภคุณกันย์คุณมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณกรกฎก็ได้นะ ที่แอบชอบแอบมองคุณอยู่ตรงนี้นะคะ อายุอานามไม่ได้ไกลจากตัวคุณเองมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ไกลตัวมากขนาดนั้น อาจจะเป็นคนที่ซื้อกาแฟร้านเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันผ่านๆแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกชอบรู้สึกแบบพร้อมอะในการที่ จะเปิดใจอะก็ลองดูค่ะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนคนนี้ถ้าคุณเปิดใจและเดินไปกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณพฤษภเนาะในอนาคตสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ แต่คราวนี้เนี่ยพอจับมือไปด้วยกันสัก3-4 เดือนเนี่ยในช่วงจังหวะนั้นมันจะมีช่วงจังหวะวัดใจมาช่วงหนึ่ง อาจจะมีเรื่องของคนอื่น หรืออาจจะมีในเรื่องของเราสองคนนี่แหละที่อาจจะ give กับ take หรืออะไรบางอย่างที่มันไม่เท่ากัน และอาจจะต้องมีการปรับกันครั้งใหญ่เกิดขึ้น ถ้าเกิดผ่านช่วงนั้นไปได้ก็คือแบบสบายมากเลยเดินไปได้เลยนะคะ คุณพฤษภเนาะแต่ไม่ว่าจะอะไรยังไงเกิดขึ้นค่ะไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นกลางดวงชะตาตรงนี้แล้ว ยังไงยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะมีคู่ เขาก็จะนำทางนะคะ มันเป็นไพ่ของโชคชะตาน่ะเขาก็จะนำทางหาคู่ดีๆ หาคนดีๆมาให้กับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อม คุณจะอยู่กับตัวเอง เขาก็จะหาโอกาสดีๆ ใหม่ๆ มาให้กับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่อง connection เรื่องอะไรพวกนี้ก็ดีอะค่ะคุณพฤษภก็จะนำมานะคะ แล้วก็เรื่องเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ด้วยนะ ยังไงก็ลองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับพฤษภที่กำลังโสดนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะอุ้มเปิดไพ่มาแล้วนะคะ มาดูไพ่กันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ จะบอกยังไงดีล่ะคะทุกคน บางคู่บางคนเนาะอาจจะเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่อะนะคะ อย่างเช่นอาจจะเริ่มจากการเป็นรักสามเศร้า แล้วมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเลิกกับคนรักไม่ได้แบบคลีน 100% หรืออะไรขนาดนั้นนะคะคุณ เหมือนคุณทั้งคู่อ่ะมันเหมือนเป็นคนที่ปรับทุกข์ทำความเข้าใจให้กำลังใจกันมาเรื่อยๆนะคะคุณเนาะแต่คราวนี้เนี่ยความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันนี้เนี่ยตัวคุณเองอะไม่รู้เหมือนกันว่าเราเองนั้นควรที่จะอยู่ตรงนี้ไหมคุณเองนั้นอยู่ตรงนี้ไปแล้วนั้นมันจะเสียเวลาไหมแล้วคุณเองมีค่าพอสำหรับเขาหรือเปล่าอะค่ะคุณพฤษภบางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกเหมือนแบบเขาคนนี้เข้ามาทำให้จิตใจของคุณนั้นมันฟูมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองอะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนขนาดนั้นได้อะค่ะคือมันไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนแบบจับต้องได้อะค่ะคุณพฤษภเนาะเพราะว่ามากับไพ่7ดาบเนาะมันมีอะไรหลายอย่างที่เอ้ยบางทีเรามาดูที่หลังบางทีบางอย่างเขาไม่ได้บอกเราทั้งหมดหรืออะไรแบบนั้นนะคะคุณมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องชั่งน้ำหนักเยอะมากๆเลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับเขาคนนี้แล้วนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขายังจับมือคุณอยู่นะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาไม่สามารถที่จะปล่อยมือคุณไปได้แต่เท่าที่อุ้มมองความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วอะเหมือนเขาเองอะก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการความรู้สึกของเขาได้เหมือนกันว่าจะลงเอยแบบไหนจะเป็นยังไงนะคะเราสองคนจะเดินไปด้วยกันมีความสุขกันประมาณไหนเป็นความรักยังไงความสุขหรืออะไรแบบไหนอะค่ะคุณมันยังไม่ได้มีการที่แบบตกลงหรืออะไรยังไงจริงจังขนาดนั้นซึ่งบางทีบางครั้งมันมีคำพูดหรือมันมีอะไรบางอย่างที่มีอีโก้เกิดขึ้นบางทีบางครั้งมันมีความรู้สึกที่มันอยากพูดกว่านี้นะมันอยากทำอะไรมากกว่านี้นะแต่มันทำไม่ได้แต่บางคนก็เอาแต่ใจอะไพ่เจ็ดไม้เท้าเอาแต่ใจอยากพ่งอะไรก็พ่งอยากทำอะไรก็ทำเป็นไพ่ The Tower ขึ้นมาตรงนี้นะคะแต่เท่าที่อุ้มมองตรงนี้แล้วนะในเรื่องของความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันต้องปรับจูนกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยอะค่ะคุณนะคะแต่คราวนี้เนี่ย ไม่ว่าจะอะไรยังไงเกิดขึ้นนะเหมือนคุณทั้งคู่อะไปไหนจากกันได้ยากเนาะเพราะเท่าที่อุ้มมองตรงเนี้ยมันเหมือนไม่ได้มาคุยกันวันสองวันแน่ๆอะคุยกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วดูกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะแล้วก็ นั่นแหละอะมาดูความรู้สึกดีกว่าว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่อยากอ่านเยอะเดี๋ยวเอาความรู้สึกไปผูกเดี๋ยวแบบ อ่านอะไรที่มันแบบหนักเกินไปมันจะแบบไม่ดีนะคะ บางทีเนี่ยคนที่เข้ามาดูเนี่ยมันอาจคือแบบจะพูดไง เขาก็จะมีคนหลายหลายระดับหลายเลเวลอะไรพวกนี้เนาะบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ บางทีเราพูดอะไรไปมันอาจจะทำให้เขาดิ่งดาวหรืออะไรมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ ดังนั้นการที่อุ้มมาตรงนี้มันเป็นแบบสาธารณะเนาะดังนั้นอาจจะต้องมีการ safe นิดนึงนะคะ อ่ะในตอนนี้เนี่ยถามว่า เขาคนนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกับพฤษภบ้างคะมากับไพ่ The Hermit นะณปัจจุบันนี้เหมือนเขาเองอยากขอเวลา อยากเงียบๆ อยากอยู่กับตัวเองนะคะแต่ถามว่าเขารักคุณไหม ค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆ คิดจะจริงจังกับคุณไหม คิดที่จะจริงจังกับคุณนะ เพราะว่ามากับไพ่10ถ้วย อยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจน อยากที่จะไปข้างหน้าด้วยกัน แต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้ว่าเขามีลูกอยู่ไหมอะเหมือนเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาจะตัดสินใจคนเดียวในการเดินไปกับคุณได้ เหมือนเขาจะต้องไปแบบคุยกับตัวเองให้แน่นอนจริงๆ แล้วก็มีการแบบปรึกษาคนรอบตัวนิดนึงอะค่ะคุณพฤษภว่าจะยังไงแบบไหนอะไรยังไงดีอะนะคะคุณเนาะแต่เท่าที่อุ้มมองไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยความรู้สึกของเขาอะมันไปไหนจากคุณไม่ได้จริงๆ ไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าเขาคนใหม่หรืออะไรไงก็ตามที่เข้ามา ตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย มันเป็นความรู้สึกที่มันผูกพันกับตัวคุณนะคะคุณ และไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ถ้าตามตำรา มันเป็นความรู้สึกที่มันพิเศษมากๆ ไม่ได้ผูกพันกับใครบางคนที่เพิ่งมารู้จักแล้วผูกพัน อาจจะเคยรู้จักกันในอดีตชาติหรืออะไรก็ดี แล้วมาได้ connect แล้วมันผูกพันกันนะคะ คุณพฤษภนะคะ มากับไพ่6เหรียญแล้วเป็นไพ่3ถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรยังไงเกิดขึ้นน่ะ คนคนนั้นน่ะก็ยังเป็นคุณอยู่เสมอและตลอดเวลานะคะ แต่ในตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาเองอ่ะขอเวลาอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่ง แต่เท่าที่อุ้มมองไพ่ก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองขนาดนั้น สักพักหนึ่งก็จะมาแบบ มาหาคุณนิดนึงอ่ะคุณพฤษภแต่พอคุณอยากคุยอะไรที่มันเป็น deep talk หรืออะไรบางอย่างที่ต้องการความชัดเจนการตัดสินใจอะไรที่มันมากกว่านี้ ตัวเขาเองก็จะแบบขอไปอยู่ในที่ของเขาแป๊บนึงยังคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ย เขาคนนี้เท่าที่อุ้มมองลักษณะเนาะอาจจะเป็นคุณธาตุลมก็ได้นะคะ คุณ เมถุนตุลกุมนะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟ คุณเมษคุณสิงห์คุณธนูนะณปัจจุบันเนี้ยพฤษภรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ เป็นไพ่ King of Cup นะ คุณพยายามที่จะ ใจคุณก็ไม่ไหวเนาะแต่คุณเองก็พยายามที่จะแบบช่วยเหลือเขาอะคุณพฤษภคุณพยายามที่จะปลอบโยนเขาให้มากที่สุดเท่าที่ตัวคุณเองนั้นจะทำได้นะคะ คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไรหรือทำไมแบบไหน คุณเอง ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะคุณทำไมทุกครั้งเวลาเป็นเขานั้น คุณจะใจอ่อน คุณจะ เหมือนแบบ เปิดใจทำเพื่อเขาหรืออะไรพวกนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณพฤษภเนาะบางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกตัวเองเหมือนกันว่าคุณเองรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยมีค่าสักเท่าไหร่ที่มันเดินไปแบบนี้ ซึ่งคุณก็รู้สึกแบบ บางทีก็ รู้สึกเสียใจเหมือนกัน แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าบางทีก็มีความรักบางทีก็มีความแค้นเกิดขึ้นบางทีก็มีความรู้สึกน้อยใจเกิดขึ้นมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่มาดูแลเราให้ดีกว่านี้ทำไมไม่จัดการหรืออะไรยังไงให้มันชัดเจนไปมากกว่านี้ทำไมไม่ทำอะไรอะไรพวกนี้ค่ะคุณพฤษภ นะคะ นั่นแหละไพ่เก้าไม้เท้าไพ่แปดไม้เท้าบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะออกจากห้วงนี้บ่วงนี้สักทีหนึ่งนะคะ โอเค มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะไพ่เจ็ดถ้วยนะ แล้วก็มากับไพ่ควีนถือไม้เท้า อุ้มคิดว่าถ้าเกิดใครบางคู่เนี่ยที่ในช่วงเนี้ยห่างเกินไป อีกสักพักหนึ่งอาจจะได้กลับมา connect กันนะคะ ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ต่อจากนี้อะค่ะทุกคน หรืออาจจะมีการเจอหรือมีการพูดคุยกันแล้วก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เนาะพอไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเท่าที่อุ้มมองอะบางคู่มีการพูดคุยหรืออะไรยังไงกันบ้างแล้วนะ แต่ถามว่าจะได้แบบ connect ซึ่งกันและกันจริงๆไหมไพ่ที่ขึ้นมาตั้งแต่แรกนะได้ แต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้อะค่ะทุกคน มันเหมือนในตอนนี้กลับมานะคะ กลับมาจูนกันคุยกัน ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วอาจจะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งไปคิดไปทบทวนใหม่ แล้วก็จะมีการกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะคุณเนาะ และในช่วงนี้เนี่ยต้องระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของคนเก่าของใครสักคนเนี่ยจะมีการกลับมาทำให้เรื่องราวพวกนี้มันวุ่นวายหรืออะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ระวังนะบางคนเนี่ยคุยกับแฟนเก่าของ ตัวเองหรือแฟนใหม่ของแฟนเก่าของตัวเอง แล้วมันอาจจะเป็นการเหมือนแบบ ชักศึกเข้าบ้านหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละ อันเนี้ยต้องระวังด้วยนะ เพราะว่าไพ่ตรงเนี้ยก็ขึ้นมาเตือนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์อย่างไร บอกตรงๆว่าคอนเนคกันได้ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วมันใช้เวลามากๆ แล้วมันก็ยากเย็นพอสมควรเหมือนกัน ในตอนนี้เนี่ยมีไพ่ที่โอเค มีการกลับเข้ามากันอยู่ แต่อีกสักพักหนึ่งก็จะมีการแยกกันไป แล้วก็จะมีการกลับเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงของเดือนนี้มันจะเป็นช่วงที่ไปๆกลับๆ แล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้น เมื่อใดก็ตามที่คุณทั้งคู่นั้นได้อยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์มันจะดีมากๆ ความสัมพันธ์มันจะแบบ มันฟูอะทุกคน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณทั้งคู่นั้นแยกกันไป หรือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปทำหน้าที่หรืออะไรก็ตาม ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะแบบเงียบๆนิ่งๆ คือแบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะทุกคน มันจะเป็น feel ประมาณนี้นะ นั่นแหละ มันยังไม่ค่อยมีอะไรแบบว้าวสักเท่าไหร่ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยต้องระวังด้วยนะคะ ในส่วนของคนเก่าหรืออะไรพวกเนี้ยที่จะมีการกลับเข้ามานะคะ คุณเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีการพูดคุยกับแฟนเก่าอย่างที่อุ้มบอกให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละ ดังนั้นอะต้องระวังด้วย พูด คือยังไง พูดคุยกับแฟนเก่าของคนที่เรากำลังคบอยู่ หรือมีการพูดคุยกับแฟนใหม่ของแฟนเก่าที่คนที่เรากำลังคบอยู่อะ ประมาณนั้นอะพออุ้มเห็นไพ่ความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนางขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ อุ้มอยากให้คุณทั้งคู่นั้นคุยกันสองคนมากกว่านะ แล้วก็ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกันไป หาเวลาอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจึงจะสามารถที่จะเดินต่อกันไปได้ ซึ่งอุปสรรคที่รออยู่ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจากตัวคุณทั้งคู่เอง หรือว่าจากคนภายนอกหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาถึงจนถึงตอนนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ คนที่อยู่เก่าๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนจ้า ใครอยากได้อะไรที่ละเอียดและชัดเจนเป็นตัวเองมากกว่านี้ แนะนำว่าให้สแกน QR code มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้ในทางไลน์นะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ บางช่องทางอย่างเช่น Facebook หรือ TikTok อย่างเงี้ยอาจจะดูแบบเงียบๆเหงาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอุ้มไม่ค่อยได้เข้าไปสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาเขาเรียกอะไรนะ มีคนเข้ามาเยอะๆ หรืออะไรพวกเนี้ย อุ้มจะได้แบบมีการอัพคลิปในช่องทางเหล่านี้ด้วยนะคะ ยังไงขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ทุกคนพูดตะกุกตะกักมากๆเลย สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่มีคู่นะ มาดูกันนะคะว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะซึ่งไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มเชื่อนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั้นคุณจริงจังในความรักความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้สามารถจับมือเดินไปด้วยกันแบบในอนาคตแบบยาวๆเลยอะค่ะคุณพฤษภเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ตัวคุณเองอะไม่อยากที่จะเปลี่ยนไป คือแบบไม่อยากที่จะเปลี่ยนไปคบคนไหนหรืออะไรอย่างไงแล้วอะค่ะคุณพฤษภเนาะคุณอยากที่จะเดินไปกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วเรียบร้อยนะคะคุณเนาะแต่บางครั้งคุณก็มาทบทวนกับตัวเองเหมือนกันว่าการตัดสินใจครั้งที่ผ่านมา หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมที่ควรไหมที่ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบนี้ค่ะคุณบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกที่มัน มันไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่อะนะคะคุณเนาะที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะมันก็ดีมากๆเลยนะแต่พอมาด้วยกันเรื่อยๆแล้วนั้นการพูดคุยการสนใจหรืออะไรก็ดีตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนิดหนึ่งเหมือนตัวเขาอะจะเงียบมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นไพ่ Ace of Cups เขาเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีดูแลคนรอบข้างได้ดีนะคะโดยเฉพาะคุณเนี่ยเขาจะแบบเป็นคนที่ดูแลคนอื่นๆหรืออะไรพวกนี้ได้ดีมากๆเขาเป็นคนคิดบวกนะมีพลังงานดีๆรอบตัวเขามากมายเลยนะคะคุณพฤษภเนาะแต่ว่านั่นแหละที่ผ่านมามันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันจะต้องมานั่ง คือแบบมาคิดมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้ไหมอะนะคะซึ่งไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเหมือนเขารู้สึกว่าในชีวิตเขาในตอนนี้นั้น มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไรมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือคนที่เขาพบเจอหรืออะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนเขามีเรื่องอะไรอะค่ะคุณพฤษภเขาไม่อยากให้คุณเป็นทุกข์เขาไม่อยากให้คุณต้องมาคิดอะไรยังไงกับเขาขนาดนั้นน่ะนะคะคุณเนาะเขาก็เลยไม่อยากที่จะพูดหรือไม่อยากที่จะอะไรยังไงมากมายอะนะคะดังนั้นมันก็เลยจะเป็นไพ่ที่แบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะเท่าที่อุ้มมองตรงนี้เนี่ยเป็นคู่ที่ถามว่ามาด้วยกันนานหรือยัง ถ้านับเวลาจากไพ่เนาะก็ประมาณสักปี2ปี แต่ว่าบางคู่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้เพราะว่ามันมีการแบบเหมือนกันมีการพูดคุยหรืออะไรพวกนี้กันมาก่อนด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ ยังไงอะคุณทั้งคู่อะก็เลือกกันและกันแล้วแล้วก็มีความมั่นคงในตัวกันและกันมากๆแต่ในช่วงจังหวะเนี้ยมันพูดคุยหรืออะไรยังไงกันน้อยไปหน่อยดังนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกที่อีกคนหนึ่งก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็คิดไปอีกแบบหนึ่งนะคะถ้ามีการปรับความเข้าใจกันดีๆเนี่ยอุ้มคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะเท่าที่มองตรงเนี้ยมันดูแบบ connect กันได้ดีนะคะในตอนนี้เนี่ยถามว่าเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณพฤษภบ้างนะเป็นไพ่10เหรียญ เห็นไหมพฤษภไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาคนนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับคุณเหมือนเดิมคุณยังเป็นคนในครอบครัวกันเหมือนเดิมเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันเหมือนเดิมเลยนะคะคุณพฤษภเนาะไม่มีอะไรอย่างไงทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างไงจากคุณไปได้นะคะไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรืออะไรอย่างไงก็ตามหรือว่าหน้าที่การงานอะไรของเขาที่มันเปลี่ยนไปนะคะก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีผลขนาดนั้นตัวเขาเองอะค่ะคุณพฤษภที่ผ่านมาเคยจริงจังเคยทุ่มเทกับคุณไปขนาดไหน ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังทุ่มเทเหมือนเดิมแบบนั้นอยู่นะคะ คุณพฤษภเนาะ แต่ในช่วงนี้เขารู้สึกว่าเราสองคนน่ะไม่ค่อยได้ไปไหนหรือทำอะไรร่วมกันเลยสักเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าตัวคุณก็ยุ่งนะคะ ตัวเขาเองเขาก็ยุ่งเหมือนกัน เขาก็เสียใจเหมือนกันนะ แต่เขาเองอ่ะก็พยายามตั้งใจอยู่ในการทำงานหรืออะไรก็ดี เหมือนเขาอยากเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะ คุณพฤษภนะ แต่บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกน้อยๆน้อยใจแอบคิดเยอะคิดเยอะไปคนเดียว หรืออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะคุณ เหมือนเขามีความกังวลระหว่างคุณกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยที่คุณเคยคบเคยอะไรพวกนี้มาก่อนนะคะ คุณนะ ประมาณนั้น แล้วณปัจจุบันเนี้ยคุณพฤษภเองคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ เป็นไพ่ Nine of Cups เนาะ แล้วก็มากับไพ่ The Fool ตัวคุณเองอ่ะก็จับตาจ้องมองดูอยู่นะ แต่ตัวคุณเองก็พยายามแบบ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเนาะ แล้วค่อยๆจับมือเดินไปด้วยกัน ให้กำลังใจกันนะ พยายามที่จะไม่คิดเยอะนะคะ แต่บางทีมันก็หยุดความคิดตรงนั้นไม่ได้ คุณรู้สึกว่า เขาจะเปลี่ยนไปไหม เขาจะแบบมีใครสักคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญหรืออะไรพวกนี้มากกว่าไหมอะนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะตัวคุณเองอะตั้งใจกับเขามาก มั่นคงกับเขามากๆ คือตัวคุณเองที่ผ่านมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะหยุดที่ใครสักคนหนึ่งได้ขนาดนี้ แต่กับคนคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหยุด คุณอยากอยู่กับเขา บางคนอาจจะมีในการทำธุรกิจหรือช่วยกันทำมาหากินหรืออะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณพฤษภเนาะเพราะดูเป็นคู่ที่แบบช่วยเหลือกันจริงๆนะ และพฤษภก็รักคนคนนี้มาก แล้วก็พร้อมที่จะเขาเรียกอะไรนะ คือไพ่8เหรียญอะศึกษาเรียนรู้ พูดคุยนะคะ แล้วก็อยากทำหน้าที่มากกว่านี้ประมาณนั้นนะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงจังหวะของเดือน พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ เดือนลอยกระทงนี้ Seven of Road นะ แล้วก็มากับไพ่ The Star อุ้มคิดว่าประมาณสักช่วงกลางเดือนนี้คุณทั้งคู่อ่ะเหมือนจะมีโอกาสที่จะ connect อะไรพวกนี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณพฤษภเนาะ แล้วก็ในช่วงจังหวะนั้นถ้าได้ connect หรืออะไรไงกันก็คุยกันให้ดีๆ คุยกันให้ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องอายกับเรื่องราวหรืออะไรยังไงที่เราคิดอยู่หรืออะไรพวกเนี้ยคุยกันให้หมด ซึ่งแน่นอนนะ เวลาที่เราสองคนคุยกันนั้น บางทีมันจะมีเรื่องที่แบบเฮ้ยถ้าเขาคนนี้ไม่ได้ทำอ่ะเขาจะเสียงดังหน่อยนะคะ ยังไงก็อาจจะต้องแบบ เข้าใจกันตรงนี้สักนิดนึงเนาะแต่ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินต่อไปในอนาคตซึ่งกันและกันได้เรื่อยๆแต่ว่าต้องดูแลกันให้ดีนะระวังเรื่องความน้อยใจความคิดคนเดียวหรืออะไรพวกนี้นะคะคุณเนาะแล้วคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่เซนซิทีฟด้วยกันทั้งคู่เจ็บช้ำง่ายบอบช้ำง่ายนะคะถึงแม้ข้างนอกจะเข้มแข็งหรืออะไรยังไงก็ตามยังไงยังไงก็อย่าลืมดูแลจิตใจด้วยกันด้วยนะคะประมาณนั้นนะคะคุณพฤษภเนาะแล้วก็ในอนาคตหรืออะไรไงก็ดีเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดการแสดงออกซึ่งกันและกันนิดนึงเพราะคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่ที่ชอบคิดไปเองอะบางทีเรื่องราวยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็คิดไปต่างๆนานาหมดแล้วอะค่ะคุณคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแน่ๆเลยหรืออะไรพวกเนี้ยมันเลยจะทำให้บางทีนะคู่ของเราอะเกิดอาการบั่นทอนได้ดังนั้นน่ะอาจจะต้องระวังตรงนี้สักนิดนึงเนาะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคู่ของคุณเพิ่มเติมบ้างไหมไพ่10เหรียญเธอจริงๆอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะคะคุณเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะเดินไปด้วยกันแบบเนี้ยเรื่อยๆนะคะแต่ว่าระวังนิดนึงนะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาชอบคุณหรือชอบเขาก็ได้ประมาณสักช่วงอุ้มคิดว่าน่าประมาณต้นปีหน้านะอันเนี้ยเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าระวังไว้สักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรที่เข้ามาแบบวุ่นวายเยอะแยะหรืออะไรขนาดนั้นเรื่องพวกนี้สามารถจัดการได้แต่อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันนิดนึงดูแลแล้วก็เรียนรู้กันให้มากกว่านี้อีกสักนิดนึงเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากที่ดูมาจนถึงณปัจจุบันนี้ตอนนี้นะคะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะคนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe ให้กับอุ้มด้วยนะกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะว่าเวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนเรื่อยๆนะคะอุ้มก็จะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะหรือว่าจะทักมาตามช่องทางตรงนี้ก็ได้แต่ช่องทางไลน์จะเป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดเลยอย่าลืมติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะโอเคไปแล้วจริงๆจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะ